กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับเนาะ มาตามเป็นโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี คุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮานี่ฝันดีครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็นผีนี่ครับ ฝันเห็นผีผู้ชายร่างใหญ่สูงดำครับ แก่ของมาให้ครับ แก่ผลไม้รากไม้สิ่งของต่างๆมาให้เต็มรถเลยครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ที่สำคัญนี่เลขสามตัวสองตัวคือสิบ่พลาดครับท่านผู้ชม ผีสิมาบอกตัวใดครับหรือว่าเลขมักนี่จะยังอยู่ตัวเก่าบ่สิมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเป็นตัวอื่นบ่ครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิพาไปสอบถามกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์นั่งถ่ายอยู่ในบ้านครับไปรับชมรับฟังกันครับ คุณยายนั่งถ่ายอยู่ในบ้านครับ เอฟ ซี เนาะไปรับชมกันเลยครับ ครับสวัสดีครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์สวัสดีครับครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณยายสองเจ็ดศูนย์สวัสดีค่ะ
มาติดตามไปฝาก เอฟ ซี เป็นโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชม
อืม
งวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อย
อืม
หกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้อยู่กับหลานน้อยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่บ่สำบายต่อครับคุณหมอบ่สำบาย
บ่สำบาย
ครับผมเป็นไข้บ่ครับคุณยาย
เป็นไข้
ครับ คุณยายฝันอยู่บ่ครับ
ฝันว่าแต่เขาเอาของมาให้หยังวะ
ฝันเขาเอาของมาให้
อืม ก็สิเอาของมาให้
มัน
จักเอาหยังมาให้
อืม จักเอาหยังมาให้บ่ฮู้
เป็นอืม
ครับผม ผู้ใดครับเอามาให้นี่ครับ
บ่รู้คน ถึงเอามาเต็มรถ
โอ้บ่ฮู้คนเอามาเต็มรถเลย
อืม
เอาของประเภทใดครับ
บ่เคยรู้ จักเขา
เอาข้าวบ่ครับ
มีเบิด
มีเบิดซุแนวผลไม้รากไม้
มีเบิด
ครับผมโอ้ แสดงว่าเลขเข้าแล้วเนาะครับเนาะ
ว่าเขาแหล้วคันฝันแนว
เลขสามตัวเข้าแล้วล่ะ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
บ่แม่น แม่นแล้ว
ฮู้ฮู้ทะเบียนรถบ่ครับคุณยายเขาเอารถมาให้มาใส่มานี่
บ่
บ่ฮู้เลย
บ่ บ่มีทะเบียน
รถบ่มีทะเบียนอีกอืม
บ่
ครับเอาบ่เป็นหยังครับรถบ่มีทะเบียนก็บ่เป็นหยังครับ
อืม
เอฟ ซี แต่ที่สำคัญนี่ เลขสามตัวเนาะครับเนาะคุณยายบอกไปเนาะครับ
จ้ะจ้ะ
คุณยายของเอาเลขไปเสี่ยงแล้วก็ฝันดีอยู่บ่ครับ
ดี
อืมฝันดีอีกครับ
เลขเจ้าสิเข้าล่ะเพิ่นว่า
ครับ
เข้าสามตัวก็บ่จักเพิ่นว่า
เข้าสามตัวเลย
อือ
ครับผม
เลาว่า
สาธุสาธุ
คันเลาเสี่ยงได้มันแม่นอยู่
ครับ
คันบ่ฝันนั่นบ่ต้องซื้อ
ครับผม
เลาว่า
ครับ
คันข้อยบ่ฝันเลาว่า
ครับ เลขสามตัวเด็ดๆงวดวันที่สิบเจ็ดนี่ครับคุณยายตัวใดก่อนครับ
ห้าสี่สองนี่ล่ะ
ห้าสี่สองเนาะครับเนาะ เลขล่างล่ะครับ
เลขล่างย้านเป็นหนึ่งแปด
หนึ่งแปด เลขล่างย่านเป็นหนึ่งแปดครับ เอฟ ซี คุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาครับเนาะ มาติดตามไปฝากเป็นโค้งสุดท้ายครับ
อืม
ผีพ่อได้มาอยู่บ่ครับ
ผีพ่อบ่มา
บ่มาเลย
บ่มาแม่ก็บ่มา
ผีพ่อก็บ่มาผีแม่ก็บ่มา
หลานก็บ่มา
ครับ
อืม
ผู้ชายแปลกหน้าเอาสิ่งเอาของมาให้บ่ครับ
อืม เอาสิ่งเอาของมาให้
อืม
บ่รู้ บ่เคยเห็นเขา
ครับบ่เคยเห็นเลย
อืม
สิเป็นพวกดวงวิญญาณน่ะเนาะครับเนาะครับดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณนั่นล่ะ อืม บ่เคยเห็นเขา
อืม ครับผมดวงวิญญาณสิ่งลี้ลับเอาต้องมีสามดาวสิถามหยังครับ
อืม อืม
บ่มีหยังค่ะ
บ่มีเนาะครับเนาะมีสั้นๆครับ
อืม
ค่ะ
เออซั้นซั้นล่ะ
ท่านผู้ชม เพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์หลายครับเป็นโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม นี่ล่ะซื้อตัวนี้ล่ะ
เป็นเลขชุดเก่าชุดเดิม
อืมชุดเดิม
ครับ
อืม บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนแปลง
อืม
ครับผมอุ๊ยขอบคุณคุณยายสองเจ็ดศูนย์หลายๆเนาะครับเนาะคุณยายก็สดชื่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
จ้ะ
เอฟซี
ไคแหน่
ก็ถามหาหลายเป็นห่วงคุณยายแข็งแรงดีบ่ว่าซั่นก็แข็งแรงดีครับเนาะครับ
<chuckles> เออ <chuckles> ค่ะ
ครับผม
อืม
ขอให้มีโชคใหญ่ครับเอฟซีขอบคุณครับคุณยายขอบคุณครับสวัสดีคร
อืมให้มีโชคเด้ อให้ได้
ขอบัคุณค่ะคุณยาย
บ ครับผมเนาะ
สองเจ็ดศูนย์ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมเราทงสิจดตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาไว้ให้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับเลขสามตัวห้าสี่สองห้าสี่สองครับกระตัดเลนเนาะครับเนาะเลขสองตัวนี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี ยานเพิ่งไปใส่บ่าวแอมมาทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ